สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook นะครับ ชาว YouTube นะครับ ผมสุเมธร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ผมพามาชมรถไถสวยๆนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ คันนี้ตัวเปล่านะครับ รถขนาด สี่สิบ แรงนะครับ ถ้าเกิดลูกค้า หารถไถ ที่ว่าเอาไว้ใช้ไถนะครับ ใช้ลากหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับอลองดูตัวนี้นะครับ รถสภาพสวยเดิมๆรถไร่นะครับ เดี๋ยวผมพาดูสภาพภายนอกก่อน สีตัวเนี่ยมีเก็บ ฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้มีเก็บนะครับอ่า อันนี้เดิมสติกเกอร์ต่างๆนะครับ อยู่ครบถ้วน พวกซุ้มล้อนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ อ่าพวกอย่างเงี้ยมีเก็บเก็บรอยถลอกหน่อยๆนะครับ นอกนั้นก็ยังอยู่ในสภาพสภาพเดิมนะครับ สีตัวเดิมนะครับ เนี่ยพวกนี้เดิมนะครับ รูปหมากคันส่งหน้ายังเป็นของเดิมติดโรงงานอยู่นะครับซีล้อหน้าก็น่าจะมีเปลี่ยนอยู่ข้างหนึ่งนะน่าจะข้างนี้ลูกค้าเก่าก็เคยเปลี่ยน อ่านอกนั้นก็เดิมๆนะครับ นี่ยางนะครับเต็มๆเลยนะครับทั้งสี่เส้นนะครับดอกเหลือๆเลย เบาะเป็นเบาะเดิมนะครับ ไอ้ตรงนี้มันหย่อนหย่อนลงมาหน่อยนะครับคือเบาะไม่ขาบแต่อันนี้มันหย่อนหย่อนลงมาหน่อยอ่ะ ก็โอเคนะครับภายนอกก็มันไม่มีอะไรหรอกก็ ทั่วๆไปนะครับก็ถือว่าปกติไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับอยู่ครบ ไม่แตกนะครับ ท้ายนะครับด้านท้ายเดิมนะครับสีเดิมรถ มันไม่ได้ลงนาน้ำนะครับเนี่ยพวกมาร์คอะไรพวกนี้มันยังอยู่นะครับซีล้อหลังเนี่ยยังไม่เคยแกะเลยทั้งสองข้างนะครับ เนี่ยพวก ท่อนเนี้ยยังไม่เคยแกะนะครับฝาบนยังไม่เคยเปิด อ่ะก็รถคือเดิมๆนะครับไม่มีอะไร <coughs> ยางเต็มทั้งสี่เส้นเลย คันนี้เปิดราคาไม่แพงนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับรถปีหกสอง ตัวเปล่านะครับ ถ้าเกิดลูกค้าจะเพิ่มอุปกรณ์ก็ได้นะครับ จะซื้ออุปกรณ์เพิ่มก็ได้ เครื่องติดง่ายนะครับ น้ำปกติน้ำไม่ดันนะครับไม่มีฟอง เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับเครื่องปกตินะครับพวกเครื่องอะไรเดิมนะครับเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำข้างหน้านะครับเดิมหัวฉีดเดิม อ่าพวกปั๊มโซล่าอะไรพวกนี้เดิมหมดเครื่องยังไม่เคยแกะนะครับเนี่ยพวกห้องเครื่องพลาสติกหม้อกรองอากาศนะครับไม่มีแตก สติกเกอร์ติด พลาสติกหม้อน้ำยังอยู่ฝาครอบวาล์ว ยังไม่เคยแกะนะครับ เครื่องสูบเดิมนะครับก็ถือว่ารถสมบูรณ์ดีนะครับอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องยนต์
สำหรับเครื่องยนต์นะครับเครื่องติดง่ายนะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับ น้ำหนักคลัตช์น้ำหนักเบรกนะครับปกติเลยนะครับพวก ขาเบรกอะไรต่างๆนะครับไม่มีโยกคลอนนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวาปกตินะครับไม่หนัก ระบบเกียร์ shuttle หน้าแปดหลังแปดอันนี้ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ พวกท้ายอะไรพวกนี้ปกตินะครับไม่มีเสียงดังนะครับ ก็ถือว่ารถโอเคนะครับ คันนี้ได้ยางเต็มเต็มสี่เส้นด้วยนะครับก็ถือว่ารถสภาพดีนะครับยังไงก็ลองดู
ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับคันนี้รถปีหกสองนะครับ ตัวเปล่านะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วเดี๋ยวจะแถมแบตเตอรี่ใหม่ไปให้ด้วยนะครับน้ำมันเครื่องกรองทั้งหมดเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ น้ำมันไฮดรอลิกไม่ได้เปลี่ยนนะครับเติมให้เช็คระดับให้นะครับ บริการจัดส่งเนี่ยมีรถขนส่งให้ทั่วประเทศนะครับ ถ้าเกิดสักประมาณ ห้าหกร้อย กิโลอะไรพวกนี้เดี๋ยวส่งให้ฟรีนะครับราคานี้ ถ้าสนใจนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะฮะถ้าเกิดลูกค้าต้องการรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับแจ้งมาได้เลยเดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้ขอบคุณมากครับ